สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 699 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันหลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่เหรียญนั่งพานนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ ปีพ.ศ. 2518 นะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ โอ้ เหรียญยับเลยอันนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ปี 2506 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรัตดานะคะ องค์นี้เนื้อผิวออกสีเขียวด้านหลังมีรอยปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแฉ่งนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ศิลานะคะ พระพุทธเจ้า10ชาตินะคะ เหรียญยืนหลวงปู่ศิลานะคะ ปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 นะคะ ราบผลภูลทวีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมมหาโชค ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ อายุ 82 ปีนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ เหรียญโภคทรัพย์นะคะ ด้านหลังจะเป็นชูชกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระคุณแผนอาจารย์เป่งนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีดำแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เนื้อผิวออกสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษปี 2517 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นรอยเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ปี 12 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ โรงยาราชาวดีนะคะ รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหมือนพระ พุทธรูปนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ ขนาดห้อยคอได้นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญพุทธซ้อนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันวงกลมนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ พระรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรร่างหลวงพ่อคูณนะคะ วัดแจงนอกนะคะ ปี 36 ในเมืองนครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระยืนวันทานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ รุ่น1นะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ปีพ.ศ. 2519 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระนาคปกที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี 2512 นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ ปี 17 รุ่นพิเศษนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระลีลาย่อนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นูนๆเหมือนเม็ดขนุนแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเสือรอโบราณนะคะ หลวงพ่อวงนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะ องค์นี้นะคะ ปี 2519 นะคะ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรร่างหลวงพ่อคูณต่อโค้ด 99 รอบนะคะ องค์นี้เนื้อผิวทองแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญนี้ปี 2517 นะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็น พระเจ้าตากสินนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ปี 2518 นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ อันนี้เหมือน เหรียญรุ่นนี้นี่เหมือนปู่ทิมปลุกเสกด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ งานทำบุญส่งน้ำปี 2517 นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ 50 ปีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแคนะคะ เป็นเหรียญยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไร่แตงทองอายุ 85 ปีนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ปี 2469 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนืองนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ปี 2500 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ องค์นี้รายการที่ 49 นะคะ ปีพ.ศ. 2513 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญธรรมขันธ์นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ ปีพ.ศ. 2482 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 50 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 51 นะคะ เป็นพระนอนนะคะ ด้านหลังก็จะมีปั๊มตานะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 51 นะคะ ต่อไปรายการที่ 52 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ สยามมิน เหรียญ1บาทนะคะ ช้าง3เสียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่52นะคะ ต่อไปรายการที่53นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ฝังตะกรุด1ดอกนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้นะคะ ด้านหลังเป็นยันวงกลมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่53นะคะ ต่อไปรายการที่54นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่54นะคะ ต่อไปรายการที่55นะคะ เป็นพระ ซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่55นะคะ ต่อไปรายการที่56นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญที่ระลึกอายุครบ82ปีนะคะ หลวงปู่โต๊ะปี 2511นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่56นะคะ ต่อไปรายการที่57นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะคะ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่57นะคะ ต่อไปรายการที่58นะคะ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่58นะคะ ต่อไปรายการที่59นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีพ.ศ. 2484นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่59นะคะ ต่อไปรายการที่60นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่60นะคะ ต่อไปรายการที่61นะคะ เป็นสมเด็จคีไก่นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่61นะคะ ต่อไปรายการที่62นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่62นะคะ ต่อไปรายการที่63นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะ ที่ระลึกงานอุปสมบทศิษย์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่63นะคะ ต่อไปรายการที่64นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่64นะคะ ต่อไปรายการที่65นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะ เหรียญสิริมงคลนะคะ ปี 2516นะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่65นะคะ ต่อไปรายการที่ 66 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 66 นะคะ ต่อไปรายการที่ 67 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ขี่หนุมานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 67 นะคะ ต่อไปรายการที่ 68 นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 68 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 69 นะคะ รายการที่ 70 นะคะ เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 70 นะคะ รายการที่ 71 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ปี 2536 เมตตามหานิยมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 71 นะคะ รายการที่ 72 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 72 นะคะ รายการที่ 73 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 2521 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 73 นะคะ รายการที่ 74 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้นะคะ วัดจันนิมิตรนะคะ ที่ระลึกในการสร้างวิหารนะคะ เป็นรายการที่ 74 นะคะ ต่อไปรายการที่ 75 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 75 นะคะ ต่อไปรายการที่ 76 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ ด้านหลังจะมีแบบเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 76 นะคะ ต่อไปรายการที่ 77 นะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 76 นะคะ รายการที่ 77 นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะ ปี 2521 นะคะ วัดถลุงทองนครศรีธรรมราชนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 78 นะคะ ต่อไปรายการที่ 79 นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวยันยุ่งแบบนี้เลยนะคะ มีต่อโค้ดนะคะ เป็นเอกลักษณ์หลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 79 นะคะ ต่อไปรายการที่ 80 นะคะ เป็นอาแปะโรงสีนะคะ รุ่น 1 นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตาสัญลักษณ์เซเว่นนะคะ ปี 2521 นะคะ รายการที่ 81 นะคะ เขียนว่าธรรมรังสีนะคะ ปีพศ 2502 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 81 นะคะ รายการที่ 82 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กนะคะ องค์นี้รายการที่ 82 นะคะ รายการที่ 83 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 83 นะคะ รายการที่ 84 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 84 นะคะ รายการที่ 85 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะคะ วัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 85 นะคะ รายการที่ 86 นะคะ เป็นพระสิทธัตถ์หลวงพ่อเงินนะคะ ปีพศ 2512 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 86 นะคะ รายการที่ 87 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 87 นะคะ ต่อไปรายการที่ 88 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะมีฝังพระแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 88 นะคะ รายการที่ 89 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 89 นะคะ รายการที่ 90 นะคะ เป็นหลวงปู่ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 90 นะคะ เนื้อทองแดงสวยๆนะคะ ตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 90 นะคะ รายการที่ 91 นะคะ เป็นพระนเรศวรมหาราชนะคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 91 นะคะ รายการที่ 92 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ หน้ากากสีทองนะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ ปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 92 นะคะ รายการที่ 93 นะคะ เป็นเหรียญรูปยักษ์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนรอยจานนะคะ อันนี้ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะคะ ผิวน่าจะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ น่าจะเป็นพวกเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 93 นะคะ รายการที่ 94 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกนะคะ ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ปี 2519 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ รายการที่ 94 นะคะ รายการที่ 95 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดด้านหลังเป็นพระครูธรรมพาธรนะคะ วัดพานุภาพปี 2553 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 95 นะคะ รายการที่ 96 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 96 นะคะ รายการที่ 97 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 97 นะคะ ต่อไปรายการที่ 98 นะคะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ พระนั่งอยู่บนดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 98 นะคะ ต่อไปรายการที่ 99 นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 100 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้มีคราบรักนะคะ แล้วก็มีรอยปิดทองนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ